สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่งงานสั่งทำเป็นงานตกค้างก่อนนะครับ ชุดนี้จะมีงานตกค้างอยู่2เล่ม และงานแบ่ง2เล่มนะครับ แบ่งเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆผมนะครับผม เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ ติดงานขาวดำพี่ชายนะครับ หยุดงานไปหลายวันเลยครับ ช่วงนี้ก็เลยเก็บงานตกค้างไปก่อน แล้วก็มีมาแบ่ง เพื่อเป็นทุนให้ลูกๆนะครับ เล่มแรกนี่เป็น งานปิดไปแล้วนะครับ เล่มนี้ตกค้างนะครับ มีดเป็นเหมือนกับมีดดาบนะครับ เป็นเหล็กตะไบนะครับ เล่มนี้ ด้ามแกะสลักท้าวเวสสุวรรณ นะครับ จะเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ฝักนี่จะเป็นไม้สาทรนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ประมาณ12นิ้วนะครับ เล่มนี้พร้อมเดินทางนะครับ ตีร้อน2ครั้ง ตีประสานโครงสร้าง2ครั้งนะครับ นี่ชุบด้วยน้ำมันนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ12นิ้วนะครับ เล่มนี้ขัดขาวทิ้งผิวรอยตะไบนะครับ ให้มั่นใจว่านี่เป็นเหล็กตะไบนะครับ ทดสอบความคมก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เล่มนี้นะครับผม คมมันหวานครับ พร้อมเดินทางครับผม เหล็กตะไบนะครับ ใบยาว12นิ้วนะครับ ด้ามแกะสลักท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใช้แผ้วถางเดินป่านะครับ สรรพคุณก็จะดีนะครับท้าวเวสสุวรรณ ภัยอันตรายจากการเดินทางนะครับ นี่นะครับ พร้อมเดินทางนะครับ เล่มต่อไปเล่มนี้ก็ จะเป็นมีดใช้งานนะครับ นี่ครับเป็นมีด แลมโบ้นะครับแลมโบ้ด้ามฝักจะเป็นไม้ ประดู่นะครับ เล่มนี้ มีดใช้งานนะครับ สู้งานหนักได้ครับตัวนี้ สันหนาอยู่ที่6มิลนะครับ ความยาว10นิ้วนะครับ กว้างอยู่2นิ้วนะครับ ทดสอบความคมก่อนจะเดินทางนะครับ เล่มนี้คมหวานๆครับ พร้อมเดินทางครับ หยุดไปหลายวันนะครับ ต้องกราบขออภัยลูกค้าด้วยครับผม ช่วงนี้ จะติดงานหน่อยนึง ก็เลยต้องเร่งทำให้ นะครับ ด้ามฝักไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ นี่เล่มต่อไปเล่มที่3นะครับนี่มีดนี้ คือมีดเชฟมีดในครัวนะมันทรงโบบี้นะครับ ด้ามจะเป็นเขาควาย ปิดท้ายด้วยสาทร ฝักนี้จะเป็นสาทรนะครับลายงามๆนะครับ เล่มนี้จะเป็นงานตีร้อนนะครับเหล็กแหนบความยาวประมาณ9นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่6มิลนะครับ ปาดแร่ครับแคมปิ้งเข้าป่านะครับผม ได้หมดครับเล่มนี้แบ่งที่ 2,000 บาทนะครับผม เพื่อเป็นทุนให้ลูกๆนะครับ หยุดงานไปหลายวัน ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มนี้ 2,000 บาทนะครับ ทดสอบความคมนะครับ คมหวานๆครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผม มีดใช้งานนะครับ เล่มนี้นะครับผม ยังว่างนะครับ เล่มสุดท้ายครับเล่มนี้ เป็นงานด้ามฝัก ไม้มะเกลือนะครับผม เป็นไม้ที่ผม ผ่ามาไว้นานมากครับ แต่ไม่ได้ทำนะครับก็มีโอกาสก็เลย ทำให้ลูกค้าชมแนะนำนะครับเป็นงานฝัก ด้ามฝักไม้มะเกลือนะครับ เล่มนี้เป็นมีดเหน็บนะครับ ความยาวอยู่ที่10นิ้วนะครับ ความหนาอยู่ที่6มิลเลียวนะครับ ความกว้างอยู่ 2.2 2.4 ถึงประมาณนี้นะครับ เล่มนี้ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ ด้ามจะเป็นไม้มะเกลือฝักจะเป็นไม้มะเกลือนะครับผม เล่มนี้เปิดที่ 2,000 บาทนะครับผมสนใจสอบถามได้นะครับผม ทดสอบความคมนะครับผม คมหวานๆครับทุกเล่มครับ หวานๆพร้อมใช้งานนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม เล่มนี้ขอเป็นทุนการศึกษาให้ลูกๆก่อนนะครับ งานสั่งทำชุดต่อไปก็จะเป็นงานตกค้างอีกสองเล่มนะครับผม งานสั่งทำนี่ขอเป็นอาทิตย์หน้านะครับ จะขึ้นรูปคิวต่อไปให้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม